ผมผมมีทะเลอยากเป็นผมมีภูเขานะครับ วิทยาลัยอาชีวศึกษาสงขลาเรียนแด่ทุกๆพระองค์นะครับ ลำดับต่อไปโอกาสสำคัญพิเศษ นะครับโดยเราจะถือโอกาสที่
ขอเดชะฝ่าละอองธุลีพระบาทปกเกล้าปกกระหม่อม
เนื่องในวโรกาส วันคล้ายวันเฉลิมพระชนมพรรษา ทัพเรือภาคที่สอง ซึ่งเป็นหน่วยงานหนึ่งของกองทัพเรือ
ที่ได้มาเป็นประธานในการจัดกิจกรรมบำบัดน้ำเสียที่ดีขึ้น ทัพเรือภาคที่สองขอขอบคุณ
เดี๋ยวจะมีพี่เขตนะฮะพี่เขตตัวใหญ่ๆหน่อยถือ
ไม่ถึงเริ่มซูมใกล้ๆหน่อยเดี๋ยวพี่ก็ไปแคปไปจากหน้าจอแล้ว